อ่ะก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมเย็นนี้นะ ปล่อย อี พี ที่หกนะครับคลิปที่หกของงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับผม อ่ะคลิปนี้จะเป็นร้อยบนนะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อวานหลังจากที่ผมลงสถิติวันอาทิตย์ใครยังไม่ได้ดูสถิติวันอาทิตย์ก็ไปดูได้นะครับนะว่าเด่นอะไรรอบนี้ ทีนี้มาดูสูตรร้อยบนร้อยบนรอบที่แล้วมันเข้าสูตรเดียวนะครับแล้วก็ สูตรอีกสูตรหนึ่งหลุดนะสูตรที่เข้าก็คือสูตรนี้ผมนำมาเดินต่อแล้วก็นำสูตรใหม่มา เทียบชนนะครับผมก็รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับ อ่ามาดูสูตรแรกก่อนสูตรแรกนี้เริ่มตั้งแต่งวดเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้ามันเข้ายาวกว่านี้นะครับก็ตัดมาแค่ สี่งวดย้อนหลังนะครับ นี่ แสนบวกพันนะครับ ตรงนี้ผมจะรันไปหกตัวนะครับเนาะ เจ็ด บวกศูนย์นี่เจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สอง อ่าผมใช้ทอหนึ่งก็คือสามตัวมันครั้งที่หนึ่งนะครับสิบ อ่าร้อยบวกสิบนะครับแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับนะรันไปห้าตัวนะครับ สี่ สองเป็นแปดเนาะสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับอ่ะสองสูตรนี้มันก็ชนกันที่ ตัวไหนบ้างครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับชนกันเยอะมากนะครับสูตรนี้ นะคนละตำแหน่งแต่เวลาทำออกมาแล้วชนกันนะบางครั้งก็น้อยบางครั้งก็เยอะ นะ ถ้าเยอะนี่เราอาจจะต้องหาแต้มหรือว่าก็หา ตัวดับอย่างเช่นดับตรงสูตรดับมาตัดนะครับมันอาจจะเหลือน้อยลงนะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งงวดถัดมาออกอะไร เจ็ด เจ็ด เก้านะครับสามตัวบนเจ็ด เจ็ด เก้าหลักร้อยเลขเจ็ดก็มาที่ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขดับก็มีประโยชน์นะครับเออ เจ็ดก็คือตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับไปต่อ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ อ่าสูตรที่ อ่าเป็นสูตรน้องใหม่ที่นำมาเทียบชนนะครับก็คือ ตรงนี้นะสามตัวมูลค่าที่หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ร้อยบวกสิบ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ สี่ห้าหก เจ็ดแปดนะครับทีนี้มาดูสองสูตรว่าชนอะไรนะครับ สองสูตรนี้ชนที่ตัวไหนสี่ไม่มีห้ามี หกมี เจ็ดมีแล้วก็แปดมีนะครับชนสี่ตัวนะครับก่อนหน้านั้นชนห้าอ่ะ มาดูซิชนแล้วมาไหมห้าหกเจ็ดแปดนะอยากให้เหลือน้อยหาตัวดับมาตัด งวดถัดมา สามตัวบนออกเจ็ดศูนย์ศูนย์หลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับมีเจ็ดอีกแล้ว นี่ ก็ไปกันต่อนะครับห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็สองแปดห้า สามตัวบนครั้งที่หนึ่งนะครับ สูตรแรกเลยแสนบวกพันห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ส่วน สูตรที่สองนะครับร้อยบวกสิบ สองบวกแปด เป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ นี้มาดูชนสิ รอบนี้ชนกันที่ตัวไหนนะครับเก้ามีไหมไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีสาม มีนะครับชนที่สามตัวเดียวนะครับ เฮ้ยจากชนห้าตัวสี่ตัวนะครับมาเหลือชนสามตัวเดียวนะครับรอบนี้จะมาหรือเปล่าเนี่ย อ่ามาดูงวดถัดมานะครับสามตัวบนออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ สามเจ็ดเจ็ดมาไหมมานะครับ ชนตัวเดียวยังมานะครับโอ้โหเกือบเกือบนะครับ ตัวแรกตัวสุดท้ายเลยนะ <laughs> อ้าว ไปกันต่อนะครับ แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดนะครับแปดบวกเจ็ดนะ แปดบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ ได้สิบห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ อ้าวสามตัวบนครั้งที่หนึ่ง สองบวกหก เป็นแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ มาดูสองสูตรชนกันที่ตัวไหนนะครับ เจ็ดมี แปดมี เก้ามี แล้วก็ศูนย์นะครับ ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับนะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ตัวนะครับ มาดูซิ งวดถัดมาออกอะไรนะครับสามตัวบนงวดล่าสุดออกไปที่แปด เก้า สี่นะครับมีเข้าไหม มีนะครับเลขแปด มีชนสี่ตัว ก็มานะครับชนตัวเดียวก็มานะสถิติเขา ให้ดูย้อนหลังสามงวดชนห้ามาเจ็ดอ่าชนสี่ตัวมาที่เจ็ด ชนตัวเดียวก็คือสามมาสามชนตัวเดียวอย่างนี้มานี่ก็ดีนะ <laughs> ชนสี่ตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ มาที่แปดเก้าสี่นะครับสำหรับงวดนี้ชนกันกี่ตัวต้องมาดูกันหรือจะไม่ชนถ้าไม่ชนงานงอกนะครับ แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่นะครับ อ่าแสนบวกพันแปดสองสิบหก หกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สองนี่เลยสามตัวมงครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้านะครับ ร้อยบวกสิบ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ มาดูงวดนี้ชนกันที่ ตัวไหนบ้างนะครับ สามไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีหก มีนะครับแล้วก็เจ็ดมีนะครับ อ่ะชนกันที่หกกับเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นร้อยบนเนาะ ชนกันสองตัวแล้วอ่าเป็นโอกาสดีแล้วอย่างเนี้ยสามตัวสามตัวเดียวหกกับเจ็ดนะครับรอบนี้ชนสองตัวนะไม่ใช่สี่ตัวนะ เพราะฉะนั้นร้อยบนงวดประจำวันที่สิบหก มีนาคมหกแปดซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ก็วางไปที่ ตามสูตรชนนี้เลยก็คือ หก เจ็ดนะครับ จะเน้นหกหรือเน้นเจ็ด จะมีตัวไหนชนดับหรือเปล่ารอลุ้นกัน <laughs> ห้ามพลาดนะครับห้าม เออห้ามเลื่อนผ่านห้ามจบคลิปนะออกจากคลิปไม่ได้ดูเลขดับนะครับ แล้วดับร้อยงวดนี้ล่ะนะ เพราะฉะนั้นหกกับเจ็ดนะหลักร้อยผมวางไว้ที่หกกับเจ็ด ซื้อลอตเตอรี่ก็เลือกที่มีหกกับเจ็ดเด้อเนาะเลือกหกกับเจ็ดกับ น่าสิถือแล้วล่ะ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูหลักร้อย ดับร้อยสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ ก็คือ ดับ เก้านะครับตัวแรก น่าจะ ไม่เอ่อน่าจะดับอยู่นะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับก็คือ ดับ ศูนย์นะครับ ตัวถัดมานะครับดับไปที่หก อ่าดับร้อยสามตัวนะครับ ขังไว้ไม่ให้มานะครับ <laughs> ดับเก้า ดับศูนย์ดับหกนะครับ ทีนี้ เลขดับร้อยไปชนที่หกนะครับ นะเพราะฉะนั้น รอบนี้นะครับ เราก็เน้นไปที่ตัวนี้เลยนะ เน้นที่ตัวนี้ นี่ รอบนี้ก็เน้นที่เจ็ดนะครับเพราะว่า มัน มีชนดับ นะครับ คือเลขหกนะครับ อ่ะถ้าไม่สนดับก็รองหกนะครับแต่ผมเน้นเจ็ดนะครับรอบนี้ จะเป็นเจ็ดได้ไหมนี่เจ็ดนะครับจากสองสูตรนี้ ที่ชนกันนะครับหกกับเจ็ด แล้วมาดูสูตรสองตัวที่ผมจับให้นะครับ เมื่อวานผมก็เน้นอะไรผม เพราะว่าสิบหน่วยบนนะครับมันมีห้า หก เจ็ดนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ็ดจะไปชนที่ ชนแล้วมานะครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับรอบนี้ผมก็วางไว้ที่เจ็ดนะครับ เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะ นะ เจ็ด ฉะนั้นวางสามตัว นะ ใครจะไปจับสามตัวถ้าเอา ถ้าเลือกหกก็เอาหกไปจับตัวอื่นที่ผมไม่เน้น ถ้าเลือกหก หก เจ็ด สาม หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ นะครับแต่ถ้าใครจะไปซื้อลอตเตอรี่นะพรุ่งนี้ก็วันเสาร์นะไปซื้อก่อนที่ผมจะวิเคราะห์ ร่วมกับลาวพัฒนานะครับนะใครจะไปซื้อก่อนคืนนี้ผมก็ฝากไว้นะครับก็คือ เนาะชุดนี้ เน้นที่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สามเบิ้ลนะครับ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับนะก็เบิ้ลนะรอบนี้ <laughs> เออ เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สามชุดนี้นะครับใครชอบชุดอื่นแปด สาม แปด สาม แปด เก้า แปด ศูนย์ซึ่งแปดก็ชนที่ดับสิบหน่วยนะครับเลขเก้าไม่ชนนะครับเก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์หน้างอบนี้ผมเน้นเจ็ดนะครับ สิบหน่วยบนเจ็ดจะมาไหมตามที่ สถิติวันอาทิตย์ได้เด่นเจ็ดนะครับ รอบนี้ผมให้เจ็ด นะก็ตามนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีนะครับสำหรับบนล่างนะก็วิเคราะห์จากลาวพัฒนาแล้วก็มาสรุป เน้นนะครับเนาะ เราลาวพัฒนาคืนนี้ออกก่อนนะครับ ทีนี้ใครจะไปซื้อลอตเตอรี่นะพรุ่งนี้ก็ลอง ลองเลือกได้นะครับ เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ระยะหลังนี่ก็เบิ้ลหามมาดีนะ <laughs> เบิ้ลนะ ก็ลองลองจับเบิ้ลก็ได้นะครับหกมัน หกมันชนที่เลขดับ ก็เน้นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดก็เน้นที่สิบก็เจ็ดเหมือนกันนะ นานามันน่าสน <laughs> เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้ามันเคยออกไปแล้วนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเจ็ด รอบนี้จะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์หรือเปล่า เจ็ดเจ็ดเก้าถ้าออกก็ตัวเดิมนะครับ ถ้าเจ็ดเจ็ดสามนี่ก็ยังไม่เคยมานะครับ นะดูเอ้ยนี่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 เจ็ดเจ็ดสามเคยออกไปแล้วเนี่ย เนี่ย นะแล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้า เออ เหลืออะไรเนี่ย เหลือเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละเจ็ดศูนย์ศูนย์มาแล้วเหลือเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละ นี่ <laughs> เออเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ อ่ะใครคิดว่าน่าจะมาก็ไปเลือกได้นะครับ <laughs> เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับ สามตัวบนรอบนี้นะครับผมก็ให้ไปก่อนเลยนะ ก่อนที่จะ สรุปกับรัฐบาล ลาวนะ <laughs> ก็ตามนี้นะครับนะ จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดับร้อยเก้าศูนย์หก เน้นเจ็ดนะครับ โอเค ใครที่ รอหลักร้อยนะครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับทุกวันนี้วันอาทิตย์นะครับขอให้มันมานกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ